ใจ และเธอก็จริงใจ แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่มีเราเท่านั้นเข้าใจ ทำได้แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร
อยากเปิดเผยใจตัวเอง
ต้องกลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น
ต้องกั้นใจทำ
บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบคำตอบเหมือนกัน
ครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบ กัน
ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้
ไม่ต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง
ที่เราทำไม่ดี ไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใย
ก็รู้ว่าเราห่วงใย
และคิดถึงกันมากแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวัน
ถึงกันมากแค่ไหน ต้องซ่อนไว้ทุกวัน
เราทำสิ่งไหน
เราทำสิ่งไหน
ที่ผิด
ถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น
ถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่ นั้น จะมี
จะมีไหมสักวัน
ไหมสักวัน ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆ หวังสักเสี้ยวนาที จะมีคนเห็นด้วยกับเรา
จะมีคนเห็นด้วยกับเรา ไม่ค่อยว่าอะไร
ไม่ค่อยว่าอะไร ถ้ารู้ว่าเรามีใจให้กันมากมาย อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร
อยากเปิดเผยใจตัวเอง
ต้องกลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งฉันถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบคำตอบเหมือนกันทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหน ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน
จะมีไหมสักวัน
ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า
ใจเราตรงกันแท้ๆ แต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า
ที่น่าจะปวดจริงๆ No ที่เราทำไม่ดีงาม ต่างก็รู้เราห่วงใยแต่คิดถึงกันมากแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่ง
ไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผ มันไป ทุกความรู้สึกดี
ครับ ก็ โอ้มันก็ผ่านไปแล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับจริงๆวันนี้ ตื่นมานะฮะสิ่งแรกพอแบบว่ารวบรวมสติแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าโอเควันนี้มีงานร้องเพลง เอ๊ะแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วยที่จะได้ร้องเพลงที่ ได้จาก Exact นะครับที่ที่มาจาก Exact นะครับผมก็ เอ่อจะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าฟุกออกจาก Exact แต่ฟุกภูมิใจมากๆนะครับในเพลงทุกเพลงนะที่ ฟุกเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของเพลงนะครับที่มันที่มันออกมาให้ทุกคนฟังนะยังมีทีมงานนะพี่ที่เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ คุณครูสอนร้องเพลงฟุกด้วยครูแหม่มครูปอยนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เพลงเพราะๆนี้ออกมานะครับขอบคุณมากๆนะครับ แอบหวังลึกๆนะครับแล้วก็เคยเคยกระซิบบอกนะครับผมเพื่อนๆศิลปินหลายคนนะฮะว่า เอ่อฟุกฟุกยังไม่เคยเห็นใครเอาเพลงฟุกไปร้องนะครับแอบหวังไว้เหมือนกันนะครับว่า เออถ้าเกิดว่า ฟุกหมดสิทธิ์ร้องไปแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับยินดีที่ให้เพื่อนๆเอาไปร้องนะครับฟุกอยากจะฟังเหมือนกันนะครับผม <laughs> นะครับผมความรู้สึกดีๆนะครับจบไปแล้วจริงๆเพลงฟุกมี สองปีนะครับเยอะเดียว ห้าเพลง นะครับผมห้าเพลงเป็นเพลงที่เอ่อเอามา cover นะครับเป็นเพลงลูกทุ่งสองเพลงนะครับ แล้วก็เป็นเพลงของตัวเองสามเพลงนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้จากละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอนะครับผมก็เอ่อขอเสียงตบมือให้เครดิตกับทีมพรุ่งนี้ก็รักเธอด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับแน่นอนที่สุดทั้งผู้กำกับนะครับผม ที่สร้างฟุกมานะครับผมคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณครับ นะฮะ มีคนทวิตถามว่าจะได้เห็นผลงานการแสดงฟุกอีกมากมายนะครับก็หวังว่านะครับ หวังว่านะครับผมก็ขอบคุณมากด้วยนะครับที่ติดตามกันอยู่ มีหนึ่งเพลงนะครับที่ ก่อนที่จะฟุก